สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ แล้วก็คุณผู้ปกครองทุกท่านด้วยคุณครูเห็นมีผู้ปกครองมาอยู่ด้วยนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการวัดความยาวเหมือนเดิม แต่จะเป็นการวัดความยาวโดยการประมาณเป็นยังไง เช่น เป็นการบอกคร่าวๆ สมมติครูมีสิ่งของอยู่หนึ่งชิ้น แล้วคุณครูมีไม้บรรทัดอยู่ แล้วครูบอกว่าเด็กๆมาวัดความยาวให้คุณครูหน่อยว่าดินสอแท่งนี้ของคุณครูยาวเท่าไหร่
หนึ่งเล่ม
ทีนี้เด็กๆเอาไม้บรรทัดมาทาบใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แต่เผอิญว่าไม้บรรทัดของเราไม่สมบูรณ์หรือว่ามองเห็นขีดเล็กๆ เด็กๆเห็นขีดเล็กๆที่ไม้บรรทัดของลูกไหม
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
เห็นครับ
ถ้าขีดเล็กๆของลูกมันไม่ชัดหรือไม่สมบูรณ์เราก็จะบอกความยาวโดยการประมาณเรามาดูว่าการประมาณเป็นยังไง ตอนนี้คุณครูมีดินสอหนึ่งแท่งกับไม้บรรทัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เห็นหน้าจอของคุณครูไหมลูก
เห็นเห็นค่ะ
เห็นค่ะ
ทีนี้คุณครูถามเด็กๆหน่อยซิว่าดินสอแท่งนี้ของครูยาวเท่าไหร่
ยาวเท่า
คือ
ยาวเท่าไหร่เอ่ย
เซนติ 6.5
เด็กๆดูสิยาวเท่าไหร่
6 เซนติเมตร 6 เซน
เด็กๆดินสอของคุณครูยาว
5เซนติเมตรครับ
6 เซนติเมตรได้ไหมลูก
เมตรใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ เพราะว่าความยาวของดินสอเกิน 6 เซนติเมตร
6 เซนติเมตรครึ่ง
เกิน 6 เซนติเมตร แล้วถึง 7 เซนติเมตรหรือยัง
ไม่ค่ะ
ยังไม่ถึงที เพราะฉะนั้นระหว่าง
ยังไม่
6 กับ 7 จะมีขีดเล็กๆสั้นๆใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นไหมลูก
เห็นค่ะ
ทีนี้ขีดสั้นๆระหว่าง 6 กับ 7 มีทั้งหมดกี่ขีด เด็กๆนับดูสิคะ มีกี่ขีดเอ่ย
ขีดค่ะ
มีเด็กๆมีบางคนบอกว่า
เนี่ย
5 ขีด บางคนบอกว่ากี่ขีดคะ
เริ่มที่
ขีด
เทียบคิดเนี่ยยาวนี่เดี๋ยวมันจะอีก
มีกี่ขีดเอ่ยเดี๋ยวคุณครูทำการ
ห้า
ขยายให้ก่อนนะคะ
สี่
หนูเห็น
ใครเห็นบ้าง
6 ขีดหนู
กี่ขีดคะน้องนกเดี๋ยวคุณครูซูมให้ นี่เห็นหรือยังเอ่ย
เห็นแล้วค่ะ
เห็นค่ะ
ระหว่างเลข 3 กับเลข 4 ตรงนี้จะมีขีดเล็กๆ เรามานับพร้อมกันค่ะ 1
2
สอง
สาม
3
2
สี
4
่
5
ห้า
5
6 6
เจ็ด
7
7
8
แป
9
ด
9
เก้า
9
แล้วก็
10
10เพราะฉะนั้นระยะห่างหนึ่งช่องจากเลข3ถึงเลข4จะมีขีดเล็กๆเล็กๆจำนวน10ขีด มี10ขีดแล้วมีเด็กๆสังเกตสิคะว่าเส้นตรงกลางจะเป็นยังไงคะ
ยัง
1
จะเป็นยังไงเส้นนี้จะเป็นยังไงเอ่ย
2
9
เส้นตรงกลางจะยาวที่สุด ใช่ไหมคะ เส้นตรงกลางจะยาวที่สุด เราเรียกว่าเส้นแบ่งครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น ระหว่างเลข3ถึงเลข4จะมีทั้งหมดกี่ขีดนะคะเด็กๆ3ถึงมีทั้งหมดกี่ขีดคะ
ยังทั้งหมด10ขีด
ยาวทั้งหมด10ขีดและจะมีเส้นตรงกลางที่แบ่งอยู่ก็คือครึ่งของ10คืออะไรเอ่ย
ลงคลิปเลยแล้ว
ห้า
จะมี ครึ่งของ10ก็คือ5เพราะฉะนั้นจะมีเส้นตรงกลางยาวที่สุดก็คือ5ขีดถ้าสิ่งของที่เรานำไปวัดมีความยาวตรงกับเส้นตรงกลางเราก็จะนับว่าเป็น เท่าไหร่คะ
ห้า
เดี๋ยวเรามาดูอันนั้นต่ออันเมื่อกี้ตอนนี้เด็กๆน่าจะอ่านถูกแล้ว
หรือว่า
อันนี้คือเส้นแบ่งครึ่ง
แบ่ง
เขาบอกว่าถ้าเด็กๆนี่มาดูตัวอย่างที่เมื่อกี้ที่คุณครูให้เด็กๆอ่านใช่ไหม
แบ่ง
ดินสอแท่งนี้ยาวเท่าไหร่นะ
ยาว หก
ยาวมากกว่า6แต่ถึง7หรือยังคะ
ไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึง 7
ไม่ถึงครับ
แล้วเด็กๆดูว่ามันอยู่ใกล้กับขีดไหน มันอยู่ใกล้กับฝั่งที่เป็น1ถึง5หรือว่า5ถึง10เด็กๆอยู่ใกล้
5 ถึง 10
มันอยู่ใกล้
ค่ะ
มันอยู่ใกล้ระหว่าง5ถึง10มากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราจะประมาณความยาวของดินสอแท่งนี้เราจะยาวประมาณ6หรือ7คะเด็กๆ มันอยู่ใกล้อันไหนมากกว่ากันอยู่ใกล้6หรือ7มากกว่ากันคะลูก
ใกล้เจ็ดค่ะ
มันอยู่ใกล้กว่าใกล้7มากกว่ากันเพราะฉะนั้นดินสอแท่งนี้เราจะประมาณว่ายาว7เซนติเมตร
เมตร
การประมาณก็คือการบอกค่า คร่าวๆที่ไม่ได้ใส่รายละเอียดลงไปเยอะเราแค่ดูว่าถ้าความยาวของสิ่งของนั้น ยาวเกินครึ่งตรงกลางที่เป็นขีดยาว ใช่ไหมคะลูก เราก็จะตอบ เลขตัวข้างหน้า แต่ถ้าความยาวของสิ่งของนั้นยาวยังไม่ถึงขีดที่5ขีดตรงกลาง เราก็ตอบความยาวของ6ใช่ไหมคะ
หก ค่ะ
นี่เขาบอกว่าดินสอยาวมากกว่าอะไรคะ ม
มากกว่า
ากกว่า6เซนติเมตรแต่ยาวใกล้เคียงกับ7เซนติ
7 เซนติเม
เมตร
ตร
เพราะฉะนั้นดินสอแท่งนี้ยาวประมาณ
7 เซนติเมตร
7 เซนติเมตร
เมตร
อันนี้คือการประมาณ
นั่น
เป็นการประมาณบอกค่าคร่าวๆว่า ดินสอแท่งนี้ยาวประมาณ7เซนนะคุณครูเวลาคุณครูให้เด็กๆไปวัดใช่ไหมลูกเด็กๆไม่ต้องใส่บอกว่า 7.3 7.4 7.5 แต่นี่คือการประมาณค่าคร่าวๆนะคะเดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างตัวต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆตอบ ให้ตอบทีละคนเลย
เมื่อกี้เราเก็บหัว
ตอบทีละคนเลยถูกผิดไม่เป็นไรเรามาดูกันนะคะข้อต่อไปเป็นรูปอะไรเอ่ย
แรกกี้นี่
หลอด
รอดค่ะเหมือนเดิม
หลอด
หลอดเหมือนเดิมทีนี้ไม้บรรทัดมาแล้วทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆดูว่าหลอด อันเนี้ยความยาวประมาณเท่าไหร่ช่วย เด็กๆคิดไว้ในใจก่อน นะคะคิดไว้ในใจห้ามพูดออกมาก่อนเดี๋ยวคุณครูจะถามทีละคน
โอเค
คิดไว้เลยประมาณค่าการประมาณค่าคือการบอกตัวเลขตัวเดียวไม่มีจุดนะคะลูก บอกตัวเลขตัวเดียวไม่มีจุด ใครคิดว่าตัวเองได้คำตอบแล้ว
ว่าแต่ว่ามัน
นั่นน่ะอะไรกี่ไหม
ที่
พูดไปเลย
ใครคิดว่าตัวเองได้คำตอบแล้ว
เออ
เดี๋ยวคุณครู ถามเลยอุ๊ยมีคนลอกเพื่อนไหมเนี่ย แบบนี้ดีกว่า แบบนี้ดีกว่าเด็กๆมีสมุดอยู่ไหมลูก
มี
ค่ะ
ค่ะ
ให้เด็กๆเขียนคำตอบลงในสมุดและก็ชูขึ้นมาให้คุณครูดู เดี๋ยวคุณครูจะเขียนพร้อมกันเลยเพราะฉะนั้นเราจะได้รู้
หนึ่ง
เขียนคำตอบที่ลูกคิดว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องลงไปใน สมุดคำตอบเดียว
เขียนอะไร
เขียนความยาวของหลอดอันนี้ที่เราประมาณว่ามันจะมีความยาวเท่าไหร่
คุณครูกับเขียนอะไร
เก้าคน
ประมาณดูซิว่าหลอดอันนี้มันยาวกี่เซนลูก ยาวกี่เซนนะ
มาแล้ว โอ้คุณ
ใครได้คำตอบแล้ว
ญี่ปุ่น
คุณครูใบ้ให้ดีกว่าใบ้ให้ดีไหม
ไม่
หรือว่าไม่ต้องใบ้ดี
ไม่ต้อง
เด็กๆดูคุณครูใบ้ให้ คุณครูใบ้ให้นิดนึงว่า หลอดมันมีความยาวอยู่ระหว่างเลขอะไรกับเลขอะไรคะ
เลขเก้า
เลข9กับเลข10เพราะฉะนั้นคำตอบมันแค่2ตัวมันดูซิว่าเด็กๆจะตอบอะไรกันให้เวลาติ๊กตอกติ๊กตอก
เอาลองจู้เลย
ใครได้คำตอบแล้วเอาชูขึ้นมาเลยค่ะชูให้คุณครูดูหน่อย เอาสมุดชูขึ้นมาเลย
หนูไม่ได้เขียนคือ
ใครเสร็จแล้วชูคำตอบเลย คุณครูเห็นไหมนะ
ยัง
มีคนได้คำตอบแล้วชูคำตอบขึ้นมา แล้ว เราเฉลยกันดีกว่า เฉลยกันดีกว่าคำตอบที่ถูกต้องอ่ะไหน ใครตอบ9เซนติเมตรยกมือค่ะ
หนูค่ะ
ใครตอบ9ยกมือหน่อย
หนูค่ะ หนูค่ะ
ใครตอบมีคนตอบ9เยอะแยะเลยใครตอบ10เซนติเมตรบ้าง ยกมือขึ้นครับยกมือเลยเราไม่ต้องอายเพราะว่าเราตอบไปเลยเดี๋ยวเราเรียนรู้เราหลังจากเราเรียนจบบทเรียนปุ๊บเราก็จะตอบถูกแล้วตอนนี้เรากำลังเรียนรู้อยู่ใช่ไหมลูก อ่ะเฉลยกันเถอะ หลอดอันนี้ยาว มากกว่า9ใช่ไหมลูก
ค่ะ
แต่ยังไม่ถึง10ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ระหว่าง9กับ10ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันยาวประมาณเท่าไหร่ เราก็ดูขีดตรง กลางใช่ไหมคะ ขีดตรงกลางคือเลขขีดยาวที่สุดก็คือ5ใช่ไหมลูกนี่ตรงนี้คือขีดตรงกลางคุณครูบอกว่าถ้ายาว น้อยกว่าขีดตรงกลางคำตอบก็จะคือ9แต่ถ้ายาวมากกว่าขีดตรงกลางความยาวก็คือ10เพราะฉะนั้นคำตอบได้แล้วแน่นอนเลย เขาบอกว่าหลอดดูดยาวมากกว่า9เซนติเมตร แล้วก็ยาวใกล้กับ9เซนติเมตร เพราะฉะนั้นหลอดอันนี้ยาวประมาณอะไรเอ่ย
9
9เซนติเมตรไหนใครถูกบ้างเอ่ย
หนูค่ะ
ให้ตัวเองค่ะ เก่งมากสำหรับคนที่ผิดไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาแก้ตัวในข้อต่อไปกันดีกว่านะคะเก่งมากเลยเยี่ยม
ปิดสมุดแล้วนะ
ยังไม่ปิดค่ะอีกสัก2ข้อ อ่ะ เรามาดูข้อต่อไปข้อต่อไปคืออะไร
ไม่ปิด
ข้อต่อไปคือกรรไกร
กันได้
พร้อมหรือยังพร้อมที่จะทายกันหรือยังคะว่ากรรไกร ยาวเท่าไหร่
พร้อมแล้วก็
ไม้บรรทัดขอคุณครูขอเสกไม้บรรทัดก่อนไม้บรรทัดคุณครูเสกก่อนโอมเปี้ยงไม้บรรทัดมาแล้ว
เซนติเมตร
ไม้บรรทัดมาแล้ว
คิด
ให้เวลาทายสิคะว่าไม้บรรทัดไม่ใช่ไม้บรรทัดสิ กรรไกรของคุณครูยาวเท่าไหร ประมาณสิคะ ตอบในใจเขียนลงมาเลยค่ะว่า
ไม่ได้บอกนะ
กรรไกรยาวประมาณเท่า ไหรเด็กๆคะคุณครูขออันนี้นะคะลูกปลายนี้นะ ปลายนี้นะ ปลายที่ยาวกว่านะคะ กรรไกรนี้วางไม่เท่ากันคุณครูขออันนี้ ปลายที่ เดี๋ยวคุณครูใบให้นี่ ประมาณเท่าไหร่นะ
หก ค่ะ
ไหน รอบนี้ขอเขียนเลยค่ะเด็กๆประมาณว่ากรรไกรยาวเท่าไหร่มาให้คุณครูดูนะคะ ใบอีกไหมหรือว่าไม่ต้องใบแล้วรอบนี้
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วมีคนบอกว่าไม่ต้องใบแล้วเพราะว่าหนูได้แล้วใช่ไหมคะ
กัน
ได้แล้ว
มีคนบอกว่าไม่ต้องใบแล้วมีหนูได้แล้ว
เออเรียกได้ถึง
ติ๊กตอกติ๊กตอกคนที่เสร็จแล้วรอเพื่อนๆแป๊บนึงนะคะเด็กๆ
ไม้ไม่ได้
เขียนเลย สมุดที่เด็กๆเขียนเดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น สมุดเล่มนี้ลูก
นี่เลยรีบ
สมุดคณิตศาสตร์เด็กๆจะใช้เล่มนี้ในเรียนทุกๆคาบเลยนะคะ
อย่าง เก็บกูรีบมัน
เราต้องเขียนว่ายาวประมาณด้วยนะคะเด็กๆยาวประมาณ
ตอบเร็วลูก เขียนเลยแต่ไร
ใช่เป็นอะไรกับจะไม่ใช่เป็นพี่นะ
ยาวประมาณ
เดี๋ยว
ใคร ใครเสร็จแล้วบ้าง
เร็ว
หนูค่ะ
อ๋อมีคนยังมีคนเขียนอยู่นะคะรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง วันนี้เรามีสมาชิกทั้งหมด11คน
อย่าง ใช่คน
อ๋อ
11 คน
เด็กไม่
โอเคค่ะ ถึงเวลาตอบคำถามแล้วเดี๋ยวคุณครูถามทีละคนดีกว่ารอบนี้ดีไหม
ค่ะ
ค่ะ
คนแรกเลย เอาใครดีนะ กันตพล น้องเพลตอบหรือยังคะลูก น้องเพลก่อน น้องเพลยาวประมาณกี่เซนคะ
5 เซนติเมตรครับ
5 เซนติเมตร ของน้องเปรี้ยวยาว
6 เซนติเมตรค่ะ
ประมาณ 6 เซนติเมตรค่ะ น้องสุธาพันธ์เท่าไหร่เอ่ย
อ่า
ประมาณ เท่าไหร่คะ แล้วลูกเขียนไปแล้วเมื่อกี้ 5 หรือ 6
ห้าค่ะ
5 วิรัญญาเท่าไหร่คะ
6 เซนติเมตรค่ะ
6 เซนติเมตรค่ะ จารุวรรณเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่ ค่ะ จิรายุเท่าไหร่ครับ
6ครับ
6 ครับ ใส่หน่วยด้วย 6 เซนติเมตรนะคะ
เมตร
น้องคิมเล็กเท่าไหร่เอ่ย
เนี่ยมันไปตอบกัน
5 หรือ 6 5 เซนติเมตรจิรัชยาเท่าไหร่คะ
กันเล่น เรียน
6 เซนติเมตรค่ะ
6 เซนติเมตร พัชราภาได้ยินคุณครูไหมคะลูก
เขียนแบบนี้ลงบอกไป
กี่เซนคะ มีคนไม่ได้ยินคุณครู1คน น้องคิม ภัทรากรเท่าไหร่เอ่ย
ถึงเรื่องถึงเลย
5
หน่วยเป็นอะไรคะ เซนติเมตร
เมตร
ทีนี้เรามาเฉลยกันเถอะ คุณครูบอกว่า กรรไกรอันนี้ยาวประมาณเท่าไหร่ เด็กๆดูจากอะไรคะลูก
0
ตอนนี้มันยาวมากกว่า 5 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันยาวมากกว่า 5 เดี๋ยวคุณครูขอดินสอแป๊บนึง มันยาวมากกว่า 5 อุ๊ยลายมือคุณครูเขียนกับเมาส์อ่านออกไหมเนี่ย
อ่านออกค่ะ
มันยาวมากกว่า 5 เซนติเมตร แล้วยาวใกล้กับอะไรคะ
กับ ค่ะ
ใกล้กับ
ครับ
6 อุ๊ยลายมือ ใกล้กับ 6 เพราะฉะนั้นกรรไกรอันนี้ยาวประมาณ
6 เซนติเมตรค่ะ
ค่ะ
6 เซนติเมตร
หนู
ใครถูกบ้างเอ่ย
หนูค่ะ
เรียนไหม
สำหรับคนที่ผิดไม่เป็นไร
หนูค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน ใหม่ว่าเด็กๆน่าจะยังไม่เข้าใจตรงไหน การอ่านประมาณค่าเด็กๆดูที่อะไรเอ่ย
ว่ามันโยกบนหน้ามาแล้วนะคะโอเค
เส้นตรง
ขีดครึ่งกลางค่ะ
ขีดกึ่งกลางใช่ไหมคะระหว่างเลข
ใช่
ครูขอนี่เลเซอร์ดีกว่าระหว่างกรรไกรใช่ไหมลูกกรรไกรนี้ยาวระหว่าง5กับ6ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันอยู่ระหว่าง5กับ6แต่เผอิญว่าขวางที่ยาวมันเลยขีดตรงกลางไปเพราะฉะนั้นเราก็เลยประมาณค่าว่ากรรไกรยาว6 เซนติ
เซนติเมต
เมตร ใช่ไหมคะ สำหรับคน
ใช่ค่ะ
ที่ผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปอีกข้อหนึ่ง
น้ำตาลไหนดีมันคง
ดูให้ดีรอบนี้ที่บางคนผิดอาจจะดูขีดไม่ดีใช่ไหม
ใช่
อาจจะดูขีดไม่ดีก็เลยตอบผิดไปดูข้อต่อไปคือรูปอะไรเอ่ย ข้อต่อไปคือรูปอะไรเอ่ย นี่
นาฬิกา
นาฬิกา นาฬิกา ทีนี้ดูสิคะว่านาฬิกายาวประมาณเท่าไหร่ครูไกด์ให้ก่อนตึกตึกนี่ มันอยู่ระหว่างอะไรอีกแล้ว
นี่จ้า อยู่ระหว่างไงครับโอ้ย
อยู่ระหว่าง5กับ6อีกแล้วทีนี้ระหว่าง5 กับ6ก็จะมีขีดทั้งหมด10ขีดที่คุณครูบอกลูกใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วดูสิว่ามันยาวเกินขีดตรงกลางที่ยาวที่สุดไปไหมทีนี้ใครคิดว่าหนูรู้แล้วว่ายาวประมาณเท่าไหร่ เขียนก่อนนาฬิกายาวประมาณเท่าไหร่
เออไม่
ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
เพื่อน จุฬา จุฬา
ไม่อยู่กลัวขึ้นมาเอง แต่นี่หรือเปลี่ยนเลย เก๋ยังฝึกใส่ตาเลย
นาฬิกาจบเลยที่นานขึ้นมาเลยเลยอย่างนมเอามา อยากออก
ยาวประมาณเท่าไหร่เอ่ยใครได้คำตอบแล้ว
ขึ้นไปเลย
ให้เวลาเขียนก่อนนะคะ
ไม่รู้สิ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะมีคนเสร็จแล้วเดี๋ยวมีคนยังไม่เสร็จด้วยรอเพื่อนก่อนนะคะ
เยี่ยม
6 เซนติเมตรรู้เลย เงียบเลยน้องว่าเปลี่ยนไปอ่ะ
มีคนใบ้เพื่อนด้วยได้ยินแวบๆไม่รู้ถูกหรือเปล่านะแต่ว่าใช่ไหมลูก
นะ
ใช่
เด็กออกนี่เขียนอย่างนี้
เดี๋ยว ข้อนี้จะเป็นข้อสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กคุณครูจะให้เด็กๆพักแล้วเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปคุณครูจะมาเจอกันในวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆ
เร็ว
เรายังไม่ได้เรียนภาษาไทยกันเลยเดี๋ยวเจอกันภาษาไทยนิดนึง
ค่ะ สวัสดีครู
โอ้โหมีคนไปอยู่บนนู้น โอ้โหไทยนี่